ไปนี่พาลุงพาเดินชม ใบไม้ร่วงครับใบไม้เปลี่ยนสี อยู่ในหมู่บ้านใกล้ๆบ้านลุง ไปเดินชมกันครับเดินชมด้วยกัน หมู่บ้านเป็นหมู่บ้าน คนมาฮอลิเดย์กันไม่ค่อย มีผู้คนนะ ถ้าหยุดยาวคนจะเยอะ ถ้าวันธรรมดาคนจะไม่ค่อยจะมี ครับเดินมา ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว ไป ดูสีสันของใบของเขา เห็นใบนี้ก็สวยงามแล้วเนาะ ทุกคน มาไม่ทันเมื่อก่อนคงแดงเต็มต้นนะใบ หล่นลงพื้นแล้วตอนนี้ ข้างล่างเป็นแม่น้ำ ถ้าวันหยุดยาววันธรรมดาวันเสาร์อาทิตย์นะคนจะมาปิกนิกกัน ครับปิกนิกเยอะครับแถวนี้ ดูเปลี่ยนน้ำเลย เปลี่ยนน้ำ ห่างจากบ้านของลุงนะ11 กิโลครับจากนี้ไป ก็มาส่งของส่งไปรษณีย์มาทำการไปรษณีย์ก็ตรงนี้แหละหมู่บ้านนี้แหละ ที่บ้านของลุงไม่มีไปรษณีย์ มาส่งของมาทำอะไรกันก็ตรงนี้ ไป นี่ตรงบริเวณเขาปิกนิกกันบาร์บีคิวกัน อยู่ตรงนี้ ที่คนมานั่งปิกนิกบาร์บีคิวย่างปิ้งย่าง กันตรงนี้ ลุงวันนี้ลุงมาวันธรรมดาวันศุกร์ กัน โอ้ยเปียดน้ำทุกคน ดู เลี้ยงเป็นตับเลยเป็ด โอ้ยอยู่ต้นนี้ดิ ต้นคินโกครับคินโกลุงเพิ่งจะลง ดินที่ไร่ของลุงนะ5-7 ต้นเพิ่งลงนี่ ต้นใหญ่ของเขาจะอลังการขนาดนี้อย่างเงี้ย ต้นใหญ่ ใบดิ อู้สวยงาม มาเป็ด เป็ดน้ำ เป็ดน้ำ มือ ไป เราเดินไปตรงโน้นกันทีนี้ นี่ช่วงนี้ครับ ช่วงใบไม้เปลี่ยนสีพอดี เดือนพฤษภาคมครับ นี่ ของทุกปี โอ้ เป็ดนี้ ลาบกินเนาะ ต้นโฮนบีน บอกเพื่อนๆ ว่าต้นโฮนบีนต้นนี้ ใบเขาเลย โอ้ สวยงาม เป็นหมู่บ้านที่ใบไม้เปลี่ยนสีจริงๆ เลย <laughs> เนาะ โอ้ ดูดิ ทุกคน ฝนเมื่อตกไปตะกี้นั่นฝน สวยงาม ไป เนี่ยเราเดินเข้ามาข้างในบริเวณเขาบ้านพักชั่วคราวครับ ตรงนี้บ้านพักชั่วคราว ที่คนมาฮอลิเดย์กัน ให้เช่าก็มี อยู่ยาวก็มีบางคน บรรยากาศครับ สวยงาม บรรยากาศ เงียบ ไม่ค่อยจะมีคน ไป เนี่ยเราไปที่ฮัทที่บ้านหลังนั้นกัน เป็นไฮไลท์ อยู่แถวนี้ครับ ไฮไลท์ มีบ้านพักชั่วคราวครับ นี่มาเช่าได้เลย เช่าค้างคืนชั่วคราว นี่ก็ทำสไตล์เก่าๆ นี่ดูไฮไลท์ของเราตรงนั้นนะ ไฮไลท์ นี่ครับไฮไลท์ของเราคือบ้านหลังนี้ บ้านเก่าแก่ อายุเกือบ100 ปีนะนี่100 กว่าปีแล้วมั้งแต่คนเข้าไปอยู่ไม่ได้นะครับตัวนี้ คนเข้าไปอยู่ไม่ได้ เพราะว่าเป็นที่ หวงห้ามครับ ที่หวงห้าม เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ อะไรเนี่ยสักอย่างหนึ่ง โอ้ยตอนนี้ สวยงามสีสัน ใบไม้ก็เริ่มร่วงลงมาข้างล่าง สวยงามไหมทุกคน นี่หมู่บ้านที่เรา มากันเจอแล้ว เห็นเสียงรถไดรถตัดหญ้าอยู่ไกล หน่อยหนึ่ง ถึงแล้วครับ ต้นใหญ่ๆนี่คือต้นทิวลิปส์ครับต้นทิวลิปส์ ต้นนี้ ไป สมเป็นหมู่บ้านแห่ง สีสันจริงๆต้นไม้ มีต้นคิงโก้ครับ มีลูกได้ถ้าลูกมีอะไร เหม็นลูก กลิ่นมีกลิ่นนะลูกของเขาเนี่ย จิงโจ้ดิ <laughs> จิงโจ้จริงนะทุกคน จิงโจ้ปลอม <laughs> ไม่ขบวนเลย งามเยอะ นี่ก็ผมขอจบตรงนี้ก่อนนะทุกคนนะแล้วเจอกันคลิปหน้านะ ก็ถ่ายทำตรงนี้ก่อนละจะกลับบ้านแล้วครับ ไปเจอกันคลิปหน้าทุกคน สวัสดีครับ